ดาวพระเกตุในทางโหราศาสตร์ถือเป็นดาวที่มีความทรงพลังและเป็นดาวที่มีความลึกลับอย่างมากมักถูกมองว่าเป็นดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อำนาจเร้นลับและเป็นพลังงานที่เกินธรรมชาติ ดาวพระเกตุจัดว่าเป็นดาวตัวแทนของการเชื่อมโยงระหว่างโลกมนุษย์และโลกวิญญาณมีบทบาทสำคัญในเรื่องของความศรัทธาสิ่งเหนือธรรมชาติรวมถึงโชคลาภและเหตุการณ์ไม่คาดฝันเมื่อดาวพระเกตุไปสถิตอยู่ที่ภพใดเรือนใดก็มักจะกระตุ้นให้เกิดเรื่องราวเกิดความคึกคักที่ภพนั้นเรือนนั้นดาวพระเกตุไม่เพียงแต่ส่งเสริมแต่ยังอาจจะมีผลทำให้เรื่องในภพนั้นเรือนนั้นมันเป็นไปในทิศทางที่ร้ายหรือว่าหนักกว่าเดิมได้ ดังนั้นการโคจรยกย้ายของดาวพระเกตุในครั้งนี้จึงถือว่ามีความสำคัญต่อแต่ละลัคนาราศีเป็นอย่างมากดาวพระเกตุโคจรยกย้ายในวันที่ 28 มีนาคม ปี 2568 ไปจนถึงวันที่ 23 พฤษภาคม ปี 2568 เป็นระยะเวลาประมาณเกือบ 2 เดือน และดาวจะส่งผลต่อคุณอย่างไรบ้างนั้น เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีตุลค่ะ ชาวตุลท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีตุล ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีตุลนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ตุลาคมจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนโดยประมาณค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะคะดาวพระเกตุได้ทำการโคจรยกย้ายราศีออกจากราศีกันเข้ามาสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์นะคะก็คือทำการโคจรยกย้ายออกจากเรือนวินาศของดวงชะตาเข้ามาสถิตอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตานั่นเองค่ะดาวพระเกตุนะคะโคจรสถิตอยู่ในเรือนลาภะตั้งแต่วันที่ 28 มีนาคม ปี 2568 ไปจนถึงวันที่ 23 พฤษภาคม ปี 2568 ค่ะดาวพระเกตุมากระตุ้นอยู่ในภพเรือนลาภะนะคะซึ่งเป็นภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับเงินก้อนใหญ่ก้อนโตเป็นภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับความสำเร็จชื่อเสียงลาภยศเกียรติยศเป็นภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับความโลภด้วยนั่นเองนะคะดังนั้นในจังหวะที่ดาวพระเกตุมาสถิตอยู่ในเรือนลาภะแบบนี้จะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีตุลจะมีโชคมีลาภอย่างคาดไม่ถึงหลายๆคนมักจะได้โชคได้ลาภมาจากเหตุการณ์ที่ คิดไม่ถึงนึกไม่ถึงค่ะมักจะเป็นเหตุการณ์ที่คุณไม่ได้คาดหวังอะไรได้มาแบบง่ายๆได้มาแบบฟลุกๆอะไรก็ตามที่ชาวลัคนาราศีตุลหวังอยากจะให้มันเกิดอยากจะให้มันเป็นอยากจะให้มันสำเร็จอยากจะให้มันได้มันอาจจะไม่ได้นะแต่ถ้าเหตุการณ์ใดก็ตามหรือว่าเรื่องราวใดก็ตามที่คุณไม่ได้คาดหวังไม่ได้สนใจมันเลยด้วยซ้ำมันอาจจะกลับกลายเป็นเรื่องราวดีๆให้กับคุณก็ได้นี่แหละค่ะคือในจังหวะที่ดาวพระเกตุมากระตุ้นอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตาและลาภะเนี่ยหมายถึงเงินก้อนใหญ่ก้อนโตในจังหวะที่ดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดาวแห่งความเชื่อดาวแห่งศาสตร์ลึกลับเร้นลับมากระตุ้นอยู่ในเรือนลาภะมันก็จะทำให้เจ้าชะตาหรือว่าชาวลัคนาราศีตุลนั้นได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตนะคะการดิวงานการดิวธุรกิจบางคนมีโปรเจกต์ใหญ่ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงที่จะสำเร็จใครทำธุรกิจการค้าการขายนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะได้ออเดอร์ใหญ่ๆจากลูกค้ารายใหญ่หรือมีการหมุนเงินที่มันสะพัดและคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะก็ถือว่าส่งผลดีอย่างมากนะในช่วงที่ดาวพระเกตุมากระตุ้นอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตาประการต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีตุลการที่ดาวพระเกตุมาสถิตอยู่ในเรือนลาภะนี้จะทำให้คุณนั้นได้เข้าไปอยู่ในแวดวงสังคมของคนมีเงินของคนที่มีฐานะดีคุณอาจจะมีเพื่อนที่ร่ำรวยมาคอยช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณในช่วงนี้ก็ได้หรือมีญาติพี่น้องนะคะคนรู้จักคนสนิทที่เขามีฐานะดีที่เข้ามา support อะไรบางอย่างให้กับตัวคุณหรือมาแนะนำแนวทางให้กับคุณก็ได้หรือคุณอาจจะได้เข้าไปอยู่ในสังคมที่เขาใช้ชีวิตดีมีความหรูหราอาจจะไม่ต้องถึงกับว่าติดหรูติดสบายนะคะแต่เป็นคนที่มีความสบายในด้านของการใช้ชีวิตนะคะไม่ได้เคร่งเครียดเกี่ยวกับเรื่องของการเงินคุณอาจจะไปเจอบริบทนี้ไปเจอกับกลุ่มสังคมเหล่านี้แล้วมันทำให้ตัวคุณมีความมุ่งมา่ปรารถนามีความทะเยอทะยานที่จะทำให้ตนเองประสบกับความสำเร็จในชีวิตเหมือนกันกับกลุ่มสังคมที่คุณได้ไปเจอ บางทีอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีตุลนะคะได้ไปอบรมไปสัมมนาได้ไปเจอกับคนที่ทำธุรกิจเหมือนเหมือนกันแล้วคนนั้นก็ทำสำเร็จคนนี้ก็มีโอกาสสำเร็จคนนี้ก็มีความราบรื่นเรียบร้อยในธุรกิจมันก็กระตุ้นทำให้ตัวคุณเกิดความ เกิดแรงค่ะเกิดพลังค่ะในการที่จะทำให้ได้แบบเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เป็นพลังงานลบเลยนะมันเป็นพลังงานด้านบวกเป็นพลังงานด้านดีนะคะคุณก็จะมากระตุ้นตัวเองมาวางแผนตัวเองนะคะมาดูหนทางมาดูลู่ทางของตัวเองว่าพอจะหยิบจับทำอะไรเพิ่มเติมได้บ้างมันเป็นช่วงที่เจ้าชะตานึกถึงความมั่งคั่งร่ำรวยนึกถึงความสำเร็จนึกถึงในเรื่องของชื่อเสียงลาภยศเกียรติยศนึกถึงในเรื่องของเงินเงินทองทองและความมั่งคั่งนั่นเองค่ะคุณอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นคุณอยากจะมีหน้าที่การงานที่มั่นคงขึ้นเพราะฉะนั้นคุณจะพยายามผลักดันตัวเองมันเป็นช่วงจังหวะที่คุณเนี่ยอยู่ในเส้นทางนะอยู่ในเส้นทางที่จะมุ่งไปสู่ความสำเร็จบางคนก็ได้ประสบกับความสำเร็จบางคนก็ยังจะอาจจะยังไม่ถึงแต่อย่างน้อยก็อยู่บนเส้นทางแล้วนี่แหละค่ะคือเป็นข้อดีในจังหวะที่ดาวพระเกตุมากระตุ้นอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตาในครั้งนี้นะคะประการต่อมาค่ะ ในช่วงที่ดาวพระเกตุมาสถิตอยู่ในเรือนลาภะแน่นอนว่าชาวลัคนาราศีตุลก็ต้องข้องเกี่ยวกับเงินเงินทองทองนะคะการบริหารจัดการเงินรายรับรายได้คุณจะมีความรู้สึกนึกคิดคุณจะมีจิตใจที่มุ่งมาทางด้านนี้นะคะนึกถึงรายรับรายได้ของตัวเองนึกถึงผลประโยชน์นึกถึงกำไรการลงทุนธุรกิจทำอะไรไปแล้วต้องได้ผลตอบแทนกลับมาคือจะมีเรื่องของการคำนวณมีเรื่องของการ มีเรื่องของตัวเลขเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องกับตัวคุณมากขึ้นนะคะซึ่งสมัยก็มองว่าชาวลัคนาราศีตุลท่านใดที่ทำธุรกิจการค้าการขายนะช่วงนี้จะมีความคึกคักมากการค้าขายก็จะลงตัวลงรอยนะคะมีเงินเข้ามีเงินออกสะพัดเลยทีเดียวนะคะส่วนท่านใดที่เป็นพนักงานประจำข้าราชการรัฐวิสาหกิจเป็นพนักงานบริษัทก็อาจจะได้รับผลประโยชน์ในเรื่องของการทำงานอาจจะเป็นโบนัสนะคะเป็นเงินพิเศษพิเศษที่ได้มาจากในที่ทำงานของคุณก็ได้หรืออาจจะเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคแล้วสำเร็จก็ได้นั่นเองนะคะแต่สิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังค่ะดาวพระเกตุเนี่ยเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับ การปกปิดซ่อนเร้นเรื่องลึกลับลี้ลับพอโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนลาภะนะคะมันจะกระตุ้นให้เจ้าชะตาเกิดความโลภนะคะสิ่งที่คุณไปได้ไปถึงกับสิ่งที่คุณแบบอยากจะได้มาอยากจะไขว่คว้ามามันแตกต่างกันนะบางทีจะกระตุ้นให้เจ้าชะตาเนี่ยมีความโลภมากนะคะจนทำให้คุณเผลอไปทำในสิ่งที่มันไม่ถูกไม่ควรเพราะฉะนั้นต้องรู้จักยับยั้งชั่งใจนะและในจังหวะที่ดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากระตุ้นอยู่ในเรือนลาภะหมั่นทำบุญทำทานการทำบุญโดยการบริจาคทรัพย์บริจาคทานถือว่าเป็นการทำบุญเพื่อส่งเสริมดาวพระเกตุได้เป็นอย่างดีนะคะก็อยากจะฝากชาวลัคนาราศีตุลไว้สำหรับท่านใดที่มีเวลานะก็อยากจะเชิญชวนให้หมั่นทำบุญทำทานกันนะคะในช่วงที่ดาวพระเกตุดาวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาสถิตอยู่ในเรือนลาภะมีเกณฑ์เป็นไปได้ที่คุณจะได้รับการอวยพรอวยชัยจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะการกราบไหว้ขอพรขอให้คุณสำเร็จในเรื่องของงานให้คุณสำเร็จในเรื่องของเงินมีเงินมีทองไหลหมุนเวียนเข้ามามีเงินใช้ไม่ขาดมือชาวลัคนาราศีตุลจะได้เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือการกราบไหว้ขอพรจากเทพจากเทวดาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือนั่นเองนะคะในช่วงนี้มีเกณฑ์เป็นไปได้ที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นจะอวยพรอวยชัยให้คุณมีความสำเร็จในเรื่องของเงินเงินทองทองถือว่าเป็นจังหวะที่โดดเด่นและดีมากๆหลายคนหลายท่านก็จะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักในมุมกว้างมากยิ่งขึ้นไม่ว่าคุณจะอยู่ในวงการใดหรือสายงานใดดาวพระเกตุมากระตุ้นอยู่ในเรือนลาภะแบบนี้จะส่งเสริมทำให้ชาวลัคนาราศีตุลเป็นที่รู้จักเป็นที่ยอมรับมีเครดิตมีคนไว้ใจมีคนพูดถึงคุณในทิศทางที่ดีนะคะมีฐานะที่มั่งคั่งร่ำรวยมากขึ้นมีเงินสะพัดมากขึ้นธุรกิจการค้าคล่องตัวเนี่ยถือว่าโดดเด่นเลยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะ หลายคนหลายท่านมีเกณฑ์ฝันดีฝันแม่นนะฝันว่าได้เงินได้ทองฝันว่าโชคดีนะคะก็จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในชีวิตจริงของคุณด้วยนั่นเองค่ะและทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลชาวตุลท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ดาวพระเกตุในทางโหราศาสตร์ถือเป็นดาวที่มีความทรงพลังและเป็นดาวที่มีความลึกลับอย่างมากมักถูกมองว่าเป็นดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อำนาจเร้นลับและเป็นพลังงานที่เกินธรรมชาติ ดาวพระเกตุจัดว่าเป็นดาวตัวแทนของการเชื่อมโยงระหว่างโลกมนุษย์และโลกวิญญาณมีบทบาทสำคัญในเรื่องของความศรัทธาสิ่งเหนือธรรมชาติรวมถึงโชคลาภและเหตุการณ์ไม่คาดฝันเมื่อดาวพระเกตุไปสถิตอยู่ที่ภพใดเรือนใดก็มักจะกระตุ้นให้เกิดเรื่องราวเกิดความคึกคักที่ภพนั้นเรือนนั้นดาวพระเกตุไม่เพียงแต่ส่งเสริมแต่ยังอาจจะมีผลทำให้เรื่องในภพนั้นเรือนนั้นมันเป็นไปในทิศทางที่ร้ายหรือว่าหนักกว่าเดิมได้ ดังนั้นการโคจรยกย้ายของดาวพระเกตุในครั้งนี้จึงถือว่ามีความสำคัญต่อแต่ละลัคนาราศีเป็นอย่างมากดาวพระเกตุโคจรยกย้ายในวันที่ 28 มีนาคม ปี 2568 ไปจนถึงวันที่ 23 พฤษภาคม ปี 2568 เป็นระยะเวลาประมาณเกือบ 2 เดือนและดาวจะส่งผลต่อคุณอย่างไรบ้างนั้นเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ ชาวพิจิกท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพิจิกก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 15 ธันวาคมโดยประมาณค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ดาวพระเกตได้ทำการโคจรยกย้ายราศีออกจากราศีกันย์เข้ามาสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์เข้ามาสถิตอยู่ในเรือนกัมมะเรือนการงานของคุณนั่นเองค่ะ ดาวพระเกตมากระตุ้นอยู่ในเรือนกัมมะเรือนการงานตั้งแต่วันที่ 28 มีนาคม ปี 2568 ไปจนถึงวันที่ 23 พฤษภาคม ปี 2568 ค่ะ ดาวพระเกตนะคะมาสถิตอยู่ในเรือนกัมมะครั้งนี้จะช่วยส่งเสริมในเรื่องการงานให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกเป็นอย่างดีค่ะ ตัวคุณนะคะจะหมกมุ่นเกี่ยวกับการทำงานมากขึ้น มีสมาธิมีใจจดใจจ่อเกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน การเรียน หรือกิจกรรมที่คุณให้ความสำคัญมากขึ้นนั่นเองค่ะ ดาวพระเกตนะคะมาส่งเสริมทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกมีโอกาสสำเร็จในสายงานในสายอาชีพของตัวเอง ถ้าสายงานนั้นนะคะข้องเกี่ยวกับเทคโนโลยี เกี่ยวกับความทันสมัย เกี่ยวกับความก้าวหน้านะคะ เกี่ยวกับความเกี่ยวกับออนไลน์ก็ได้ สื่อโซเชียลมีเดียก็ได้นะคะ เกี่ยวกับยุคสมัยใหม่อะค่ะ AI อย่างเงี้ยนะคะ จะยิ่งมีผลดีเป็นอย่างมากสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก เพราะว่าดาวพระเกตเองก็เป็นดาวตัวแทนที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีความทันสมัยนะคะความก้าวหน้านั่นเอง และดาวพระเกตก็เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับยุคเก่ายุคโบราณด้วยนะคะมันเป็นไปได้ทั้งสองฝั่ง หากชาวลัคนาราศีพิจิกมีการนำเอาความรู้เก่าๆ เอาเรื่องราวเก่าๆที่คุณเคยทำได้สำเร็จในอดีตมา adapt มาปรับใช้กับการปัจจุบันของคุณ ก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จได้มากเช่นเดียวกันนะคะสำหรับชาวพิจิกนะถือว่าดาวพระเกตเข้ามาส่งเสริมในอาชีพในการงานที่ดีให้กับตัวคุณ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในวงการหรือสายงานใดนะคะ คุณก็จะสามารถจัดการงานเหล่านั้นได้อย่างลุล่วงเลยทีเดียว ชาวลัคนาราศีพิจิกคะดาวพระเกตเนี่ยถือว่าเป็นดาวแห่งความคิด เมื่อโคจรมากระตุ้นอยู่ในเรือนกัมมะ ตัวคุณอาจจะมีการคิดเกี่ยวกับเรื่องของงาน บางคนอยากจะหางานใหม่ หาอาชีพเสริมหาอาชีพเพิ่ม หรืออยากจะขยับขยายต่อยอดงานเดิมของตัวเอง หรืออยากจะมองหาลู่ทางในการทำงานใหม่ๆ อยากจะหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเอง อยากจะเรียนต่อ อย่างนี้ก็ได้ มันเป็นช่วงที่เจ้าชะตาจะมีความใฝ่รู้ใฝ่เรียน อยากจะพัฒนา อยากจะหาโอกาส เจ้าชะตาจะรู้จักบริหารจัดการได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคุณจะมีความละเอียด มีความพิถีพิถัน ไม่ว่าคุณจะรับผิดชอบงานใดอยู่นะคะคุณจะมีความรับผิดชอบสูง คุณจะมีในเรื่องของความเป็นผู้นำแทรกอยู่ในนั้นด้วยนะคะยิ่งถ้าชาวลัคนาราศีพิจิก มียศมีตำแหน่งนะคะหรือว่ามีอำนาจในเรื่องของการทำงานในองค์กรในหน่วยงานของคุณนะ มันจะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีพิจิกมีความโดดเด่นมาก งานที่คุณทำงานที่คุณดูแลโปรเจกต์ที่คุณบริหารจะมีความสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะจะมีคนยกย่องนับหน้าถือตา ชาวลัคนาราศีพิจิกคะในระยะที่ดาวพระเกตุมากระตุ้นอยู่ในเรือนกัมมะนะมันอาจจะส่งผลทำให้ตัวคุณเนี่ยมีความเจ้ายศเจ้าอย่างค่ะมีความถือตัวถือตนเล็กน้อยคุณมองว่าเอ๊ะฉันอยู่ตำแหน่งนี้แล้วฉันจะไปทำงานอย่างนั้นได้อย่างไรมันอาจจะมีมุมนี้เกิดขึ้นหรือว่าฉันเรียนมาระดับนี้แล้วฉันจะต้องใช้ความรู้ของฉันให้มากที่สุดสิฉันจะไปทำอย่างนั้นได้อย่างไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีความเจ้ายศเจ้าอย่างเกิดขึ้นนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะก็อย่าให้เรื่องราวเหล่านี้มันผูกมัดตัวคุณมากจนเกินไปจนทำให้คุณไม่สามารถที่จะทำอย่างอื่นได้นะเราต้องรู้จักบริหารจัดการอารมณ์ของเราแล้วก็ความคิดของเราด้วยนะคะ ในจังหวะที่ดาวพระเกตุมาสถิตอยู่ในเรือนกัมมะตัวคุณอาจจะได้ไปข้องเกี่ยวกับพิธีกรรมทางศาสนา นะคะไม่ว่าจะเป็นการทำขวัญนาคนะคะเกี่ยวข้องกับ ทรงเจ้าเข้าผีเกี่ยวข้องกับเครื่องสังฆภัณฑ์เกี่ยวข้องกับพิธีที่มีพระสงฆ์หรือว่ามีคนทำพิธีมาเกี่ยวข้องอย่างเงี้ยค่ะไม่ว่าจะเป็นการขึ้นบ้านใหม่งานบวชงานแต่งที่เขาต้องทำพิธีกันหรือว่าทางจีนก็ได้นะคะพิธีทางประเพณีคนจีนก็ได้เกี่ยวข้องได้หมดเลยนะคะชาวลัคนาราศีพิจิกอาจจะได้ไปข้องแวะข้องเกี่ยวกับพิธีกรรมทางศาสนาไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งหรือตัวคุณอาจจะได้ไปทำบุญทำทานก็ได้นะแล้วในช่วงนี้การทำบุญทำทานแล้วอ้อนวอนขอพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเทพยดาฟ้าดินอวยพรอวยชัยคุณในเรื่องของการงานจะมีความสำเร็จได้อย่างมากเลยทีเดียวนะคะ สิ่งที่ชาวลัคนาราศีพิจิกจะต้องพึงระมัดระวังในช่วงที่ดาวพระเกตุเข้ามาสถิตอยู่ในเรือนกัมมะคือคุณจะมีเกณฑ์ต้องเลือกต้องตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องของการงานอาจจะมีทางแยกหรืออาจจะมีใครมากระตุ้นให้คุณทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการงานแล้วคุณรู้สึกอึดอัดลำบากใจไม่อยากทำแต่มันเป็นไฟบังคับว่าคุณต้องทำหรือว่ามันเป็นสภาวะกดดันตัวคุณว่าคุณจะต้องมารับผิดชอบตำแหน่งหน้าที่ตรงนี้ก็ได้นะคะมันเป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีพิจิกไม่ได้รู้สึกราบรื่นเกี่ยวกับเรื่องของการงานขนาดนั้นก็ได้กลับกลายเป็นว่าคุณรู้สึกกดดันมากกว่าคุณรู้สึกเครียดมากกว่าเพราะดาวพระเกตุคือดาวแห่งความคิดแล้วก็คิดไปในทางลบด้วยเป็นความกดดันเป็นความวิตกกังวลคุณอาจจะกังวลในตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณก็ได้หรือกังวลถึงความมั่นคงเกี่ยวกับการงานก็ได้ว่าเอ๊ะงานของคุณเนี่ยมันจะมั่นคงได้ขนาดไหนมันจะอยู่ยงคงกระพันไปอีกนานไหมเราจะทำงานนี้เลี้ยงชีพเราได้อีกนานไหมคุณอาจจะมีความคิดหรือว่าความรู้สึกเหล่านี้เกิดขึ้นนะคะและอย่างที่บอกไปว่ามันอาจจะมีเหตุการณ์ทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกต้องเลือกต้องตัดสินใจหรือมีทางแยกเกี่ยวกับทางการงานเข้ามาหรืออาจจะมีโปรเจกต์2โปรเจกต์ให้คุณต้องเลือกหัวหน้างานเอามาให้คุณเลือกแบบนี้ก็ได้หรือมีงานที่อื่นที่ไกลที่คุณเคยไปสมัครไปสัมภาษณ์ไว้แล้วเขาเรียกคุณพอดีแล้วคุณกำลังตัดสินใจว่าเอ๊ะจะออกจากที่เก่าเพื่อไปที่ใหม่ดีไหมเนี่ยค่ะมันมีอารมณ์ของการเลือกการตัดสินใจเกี่ยวกับการงานเข้ามาข้องแวะข้องเกี่ยวกับตัวคุณหากชาวลัคนาราศีพิจิกอยู่ในบริบทของการเลือกการตัดสินใจนะใช้สัญชาตญาณของตัวเองใช้ความรู้สึกนึกคิดของตัวเองใช้เซนส์ใช้ลางสังหรณ์ของตัวเองให้ได้มากที่สุดเพราะดาวพระเกตุมากระตุ้นแล้วต้องพยายามใช้เรื่องราวเหล่านี้ นะคะอย่าไปฟังคนอื่นมากจนเกินไปแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่ให้ปรึกษาคนอื่นนะปรึกษาคนอื่นได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องใช้เซนส์ใช้ความรู้สึกใช้ลางสังหรณ์ของเราในการเลือกในการตัดสินใจจะดีที่สุดเราจะได้ไม่เสียใจภายหลังนั่นเองนะคะและทั้งหมดทั้งมวลนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะชาวพิจิกท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ดาวพระเกตุในทางโหราศาสตร์ถือเป็นดาวที่มีความทรงพลังและเป็นดาวที่มีความลึกลับอย่างมากมักถูกมองว่าเป็นดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อำนาจเร้นลับและเป็นพลังงานที่เกินธรรมชาติ ดาวพระเกตุจัดว่าเป็นดาวตัวแทนของการเชื่อมโยงระหว่างโลกมนุษย์และโลกวิญญาณมีบทบาทสำคัญในเรื่องของความศรัทธาสิ่งเหนือธรรมชาติรวมถึงโชคลาภและเหตุการณ์ไม่คาดฝันเมื่อดาวพระเกตุไปสถิตอยู่ที่ภพใดเรือนใดก็มักจะกระตุ้นให้เกิดเรื่องราวเกิดความคึกคักที่ภพนั้นเรือนนั้นดาวพระเกตุไม่เพียงแต่ส่งเสริมแต่ยังอาจจะมีผลทำให้เรื่องในภพนั้นเรือนนั้นมันเป็นไปในทิศทางที่ร้ายหรือว่าหนักกว่าเดิมได้ ดังนั้นการโคจรยกย้ายของดาวพระเกตุในครั้งนี้จึงถือว่ามีความสำคัญต่อแต่ละลัคนาราศีเป็นอย่างมากดาวพระเกตุโคจรยกย้ายในวันที่ 28 มีนาคม ปี 2568 ไปจนถึงวันที่ 23 พฤษภาคม ปี 2568 เป็นระยะเวลาประมาณเกือบ 2 เดือนและดาวจะส่งผลต่อคุณอย่างไรบ้างนั้นเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีธนูค่ะ ชาวธนูท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีธนูก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีธนูนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมจนถึงวันที่ 15 มกราคมโดยประมาณค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ดาวพระเกตได้ทำการโคจรยกย้ายราศีออกจากราศีกันมาสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์นะคะมาอยู่ในเรือนสุภะของดวงชะตา ในจังหวะที่ดาวพระเกตมาสถิตอยู่ในเรือนสุภะครั้งนี้นะคะ จะเป็นช่วงที่เจ้าชะตา หรือว่าชาวลัคนาราศีธนูนั้นมีความสบายอกสบายใจคุณจะรับรู้ได้ว่ามีคนรอบข้างที่รักและห่วงใยคุณ คือชาวลัคนาราศีธนูหลายคนหลายท่าน ในจังหวะที่ดาวพระเกตมากระตุ้นอยู่ในเรือนสุภะเนี่ย มันเป็นช่วงจังหวะที่ชีวิตของคุณมันลงล็อกลงตัวนะ เพราะว่าคำว่าสุภะหมายถึงความเจริญก้าวหน้า หมายถึงสิ่งดีงาม หมายถึงคุณงามความดี หมายถึงความสำเร็จ หมายถึงเป้าหมาย หมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ หมายถึงงานบุญ งานมงคล หมายถึงการเรียนการศึกษา คือความหมายของเขาเนี่ยเป็นความหมายที่ค่อนข้างกว้างมากๆ แต่เป็นความหมายในเชิงบวกนะคะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยหนึ่งเลยความรู้สึกนึกคิดของคุณจะรู้สึกสบายใจ เหมือนกับมีความโล่งใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง บางคนเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็รู้สึกโล่งใจไปเปลาะหนึ่งและในเรื่องของลูก ลูกมีที่เรียนและลูกสอบผ่านลูกได้ผลการเรียนดีและเอาเราโล่งใจ หรือบางคนอาจจะโล่งใจในเรื่องของการงานก็ได้เอาอย่างน้อย งานเราก็มั่นคงเข้าที่เข้าทางนะคะ ไม่ได้มีความสุ่มเสี่ยงอะไร บางคนก็สบายใจในเรื่องของหลักทรัพย์ที่ทาง บางคนก็สบายใจว่าเรากำลังจะสร้างเนื้อสร้างตัวและกำลังจะแต่งงานและเรามีคู่ครองและเราก็จะพยายามหาหนทางในการดำเนินชีวิตต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันเหมือนมีความสบายใจเกิดขึ้นแล้วเปลาะหนึ่งนะคะ และดาวพระเกตที่โคจรมากระตุ้นอยู่ในเรือนสุภะเนี่ยสมัยต้องบอกเลยนะคะว่าสุภะหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เช่นเดียวกันนะคะ สุภะหมายถึงบรรพบุรุษได้เช่นเดียวกัน มันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่เหมาะมากที่ชาวลัคนาราศีธนูนั้นจะหมั่นทำบุญทำทานนะคะ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเทพเทวดาที่ปกปักรักษาตัวคุณ ก็จะมีเกณฑ์ได้รับการอวยพรอวยชัย สุภะหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีธนูจะมีเกณฑ์ฝันแปลกๆนะคะ จะมีเรื่องราวแปลกๆ เรื่องราวที่เหนือธรรมชาติเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เกิดขึ้นโดยบังเอิญโดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจนี่แหละ อาจจะเป็นเหตุการณ์แปลกๆ หรือว่าเหตุการณ์ที่คุณนึกไม่ถึงคาดไม่ถึงเกิดขึ้น ในระหว่างทางที่คุณเดินทาง ในระหว่างการทำบุญ ในระหว่างที่คุณพบปะกับใครก็ตามแต่ มันจะมีเรื่องฟลุกๆ หรือเรื่องที่เหนือความคาดหมายเข้ามาในชีวิตนะคะ ตรงนี้ต้องบอกเลยว่าอาจจะเป็นอิทธิพลของดาวพระเกต เพราะว่าจะทำให้ชาวลัคนาราศีธนูได้เจอกับเรื่องที่คาดไม่ถึงนึกไม่ถึง และชาวธนูท่านใดนะคะ ที่กำลังมีจิตใจฝักใฝ่ไปทางด้านของการแสวงบุญ การฝึกจิตฝึกสมาธิ การเข้าถึงหลักธรรมะ การเข้าถึงหลักของศาสนา คุณจะเข้าถึงเรื่องราวเหล่านี้ได้ดีมาก มันเหมือนมีจิตสื่อถึงเรื่องราวเหล่านี้ เข้าใจเรื่องราวเหล่านี้ มีการเข้าใจสัจธรรมของชีวิต เข้าใจมวลมนุษย์ เข้าใจถึงการปลงการปล่อยวางได้ดีมากยิ่งขึ้น นะคะและสำหรับชาวธนูท่านใดที่อยู่ในวัยเรียนวัยศึกษานะคุณก็จะมีความก้าวหน้ามีการวางเป้าหมายมีความมุ่งมั่นในเรื่องของการเรียนการศึกษาดีมากๆนะคะชาวลัคนาราศีธนูท่านใดที่อยู่ในวัยทำงานจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอย support สนับสนุนผลักดันนะจะเป็นช่วงที่คุณได้รับการหนุนนำได้รับคำแนะนำที่ดีมีคนหนุนหลังมีโอกาสดีเข้ามาแล้วเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีธนูนั้นจะมีชื่อเสียงด้วยมีคนรู้จักเป็นที่ยอมรับในวงกว้างมากยิ่งขึ้นไม่ว่าคุณจะอยู่ในวงการใดหรือสายงานใดนะคะคุณล้วนแล้วแต่จะเป็นที่รู้จักของคนหมู่มากไม่ว่าเขาจะรู้จักคุณผ่านทางออฟไลน์หรือออนไลน์มีคนมาเล่าเรื่องราวของคุณให้เขาฟังก็ตามแต่ส่วนมากมันจะเป็นเรื่องราวที่ดีที่จะสร้างสรรค์ผลประโยชน์ให้กับชาวลัคนาราศีธนูในอนาคตนะคะ ไม่พอเท่านั้นนะคะในจังหวะที่ดาวพระเกตุโคจรมากระตุ้นอยู่ในเรือนสุภะของดวงชะตาในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นจังหวะที่เจ้าชะตาหรือว่าชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยจะยึดมั่นในด้านของศีลธรรมจริยธรรมคุณทำอะไรคุณจะมีจรรยาบรรณในสายงานในสายอาชีพโดยเฉพาะสายงานแพทย์สายงานสาธารณสุขทนายความอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณจะมีจรรยาบรรณมากขึ้นนึกถึงคุณงามความดีมีจิตใจที่สูงส่งมีคุณธรรมประจำใจมีความเมตตากรุณามีความรู้สึก เมตตาสงสารสรรพสัตว์หรือห่วงใยคนรอบข้างรอบตัวห่วงใยคนที่อยู่ในสถานะที่ต่ำกว่าตนเองคุณจะยึดมั่นถือมั่นในคุณงามความดีและมีความยุติธรรมนี่แหละค่ะคือคุณสมบัติของชาวลัคนาราศีธนูในช่วงที่ดาวพระเกตุเข้ามากระตุ้นอยู่ในเรือนสุภะเพราะฉะนั้นจังหวะนี้นะเวลาที่ชาวธนู ได้รับรู้ปัญหาของคนรอบข้างคุณจะมีความเป็นกังวลมากคุณจะมีความห่วงความใยมากคุณอยากจะเข้าไปช่วยเขาจัดการเวลาที่เขามีคดีความมีเรื่องราวที่ไม่ยุติธรรมเกิดขึ้นกับคนรอบข้างรอบตัวหรือคนในครอบครัวของคุณคุณจะพยายามเรียกร้องความยุติธรรมหรือเรียกร้องสิทธิให้กับเขาคุณพยายามจะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือมันเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีธนูมีความเห็นอกเห็นใจคนรอบข้างรอบตัวมากเป็นพิเศษนะคะหรือว่าจะนึกถึงคุณงามความดีนึกถึงหลักความถูกต้องอย่างมากเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นมันเป็นช่วงที่คนอื่นๆมาเอารัดเอาเปรียบคุณได้ยากนะคะคุณจะพิจารณาไตร่ตรองให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปอย่างถูกครรลองคลองธรรมนะคะและชาวลัคนาราศีธนูในช่วงนี้ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เดินทางไกล ดาวพระเกตุมากระตุ้นอยู่ในเรือนสุภะได้เดินทางไกลค่ะได้ไปในที่ที่จรรโลงใจที่ที่สวยงามมีวิวทิวทัศน์ที่งามนะคะมีพวกวิวธรรมชาติต้นไม้มีน้ำนะคะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นบรรยากาศที่สวยงามเป็นบรรยากาศแห่งความหรูหราสบายตาเกิดขึ้นนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นจังหวะที่ดาวพระเกตุมากระตุ้นอยู่ในเรือนสุภะสมัยก็มองว่าเป็นจังหวะที่ดีดวงดาวเข้ามาส่งเสริมทำให้เจ้าชะตาได้พบเจอกับเรื่องราวที่ดีเจอกับเรื่องราวที่เป็นมงคลนะคะชาวลัคนาราศีธนูหลายคนหลายท่านก็จะได้ไปร่วมงานมงคลนะอย่างเช่นไปร่วมงานแต่งงานบวชงานขึ้นบ้านใหม่นะคะเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมทางศาสนาอะไรประมาณนี้เป็นต้นด้วยนะคะอาจจะมีเครือญาติที่เขาจัดงานแล้วคุณไปร่วมงานก็ได้นะหรือบางคนเกี่ยวข้องกับการใฝ่รู้ใฝ่เรียนหาความรู้มาเพิ่มเติมมาเสริมทักษะให้กับตัวเองก็ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่จะนำพาตัวคุณไปสู่จุดที่ดีนั่นเองค่ะในแง่มุมที่ต้องระมัดระวังมีไหมดาวพระเกตุคือดาวแห่งความคิดค่ะโดยมากคุณก็มักจะชอบคิดมักจะชอบกังวลไปในเชิงลบซะมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้มันอาจจะมีความคิดบางอย่างที่มาบั่นทอนจิตใจของชาวลัคนาราศีธนูก็อย่ามุ่งไปในแง่ลบนะพยายามคิดตามความเป็นจริงมองโลกตามความเป็นจริงอย่ามองในแง่ลบจนเกินไปจะดีกว่านะคะก็คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีธนูชาวธนูท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ